สวัสดีครับ แคคตัสไมครับนะครับ วันนี้เราก็มา แช่ไม้นะฮะกำจัดพวกเพลี้ยหอยนะครับ เพราะว่า เราเจอมีอยู่ ใกล้ๆฐานนี้อยู่ต้นหนึ่งนะครับ เราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะก่อนที่เราจะเอาเขาไปปลูกนะครับ ฮะอย่างที่เราบอกนะครับ ไวท์ออยล์นี่ กำจัดเพลี้ยหอยนะทุกคนนี่ครับ ซึ่งก็ป้องกันไว้ก่อนนะเราก็เทตามอัตราส่วนผสมไว้แล้วนะครับนี่ฮะแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ นี่ฮะเพราะว่า ถ้าเราพ่นเนี่ยมันจะไม่ค่อยติด ไปถึงตรงโคนนะครับ เราใช้วิธีการ แช่เลยครับผมเราแช่ไว้สัก 10 นาทีก็พอนะครับ นี่ฮะ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป วิธีการใช้ไวท์ออยล์นะฮะก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับเดี๋ยวเราแปะ ลิงก์ไว้ให้นะครับนี่ฮะไม่ต้องกลัวนะครับว่าต้นไม้หรือว่ากระบองเพชรเราจะตายนะฮะ เพลี้ยหอยสามารถกำจัดได้ด้วยไวท์ออยล์ครับผมนี่ฮะ ไม่ต้องไปซื้อยาแพงๆนะครับไม่ต้องไป ซื้อยา อื่นๆนะ ไวท์ออยล์เนี่ยแหละครับปลอดภัยต่อเราแล้วก็ปลอดภัยต่อ ต้นไม้ครับ เขาได้ฉลากยาสีฟ้านะแต่ถ้าเป็นที่ต่างประเทศที่เคยบอกไปแล้วคือ ไม่มีฉลากเลยนะครับเป็นปลอดภัยครับ นี่ฮะวิธีการจัดการของเขาก็คือ ไอ้พวกน้ำมันเนี่ยเขาจะไปอุด ช่องหายใจช่องอะไรของแมลงนะครับทำให้ เขาตายได้ในที่สุดนะนี่ครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะฮะที่เรา ถ่ายมาแนะนำ ให้ทุกคนดูนะครับ ใครเจอปัญหาเพลี้ยหอยให้ทำวิธีนี้เลยนะฮะถ้ามีจำนวนมากครับ นี่ฮะ โอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครมีคำถามก็ พิมพ์ไว้ได้เลยฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ